สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการขโมยไข่มังกรว่าทำยังไง นี่ฮะ ดูแมปนะฮะว่าอยู่ตรงไหน ตรงนี้เลย มังกร 30 40 นี่นะ อย่างแรกนะ คือเราต้องสร้างบ้านบริเวณนี้นะ อย่างที่สองคือ สร้างที่จับ นู่น สร้างที่จับเอาไว้ เราจะจับหรือไม่จับก็ได้นะ อย่างที่สามคือนี่ เห็นนี่ไหมป้อม ป้อมปืนเราสร้างไว้ใกล้ๆบ้าน เผื่อเวลาที่เราไปขโมยนะ แต่เราไม่เอาตัวมังกรเราเอาแต่ไข่ แล้วก็วิ่งมาเนี่ยตรงนี้ให้ป้อมมันยิงไปเลย ไอ้อย่างที่สี่คือ เราต้องมีอันนี้ นกที่ตนโตไวๆหน่อย อย่างตัวนี้ผมเสกมาเนี่ย ความเร็วก็234 stamina ก็ต้องอึดๆหน่อยนะ อย่างที่ห้าคือนี่เลย เครื่องปั่นไฟ นี่นะ แล้วอย่างที่หกคือ barrier ของพวกนี้คือมันจะต้องปลดบอสก่อนนะ เนี่ย นี่ปลดบอสนี่ปลดบอสแล้วมันถึงจะใช้ได้ นี่นะ เนี่ย barrier เราไปนั่นกันเลย อันนี้ผมไปขโมยไข่มาแล้ว2 ใบ <laughs> นะ อย่าลืมว่าหานกไวๆหน่อย อึดๆหน่อย stamina ทนๆหน่อยนะ เนี่ย สร้างบ้านไว้ใกล้ๆเลย แล้วเปิด barrier ไว้ เปิด barrier ไว้แล้วก็วางป้อมไว้ข้างนอก ให้ป้อมมันถึงกับ barrier นี่นะ เดี๋ยวผมจะไปขโมยไข่ละ อันนี้เป็นที่จับ ถ้าเราไม่จับเราก็ เปิดป้อมไว้เลย ถ้าเราจะจับเราก็ปิดป้อม แค่นั้นเอง ง่ายๆ ผมเห็นคลิปคนอื่นนะบินกว่าจะ โอ้โห เอามาได้คือยากลำบากมากเลย ใช้วิธีผมแป๊บเดียวเนี่ย แล้วผมจะล่อมังกรไปให้ป้อมยิง ดูนี่มีไข่ไหม เราก็พยายามวนหาไข่กัน ดูว่ามันจะมีไหม ไข่ยังไม่เกิดเลย อ้าว ได้แล้วเนี่ย ลืมนะ เราไม่เอาแล้วก็บินวนไปเนี่ย ตั้งนกพักสีบไว้นะ เนี่ย บินมาที่บ้านเลย หานกไวๆนะ สเตมิน่าเยอะๆหน่อย บ้านอยู่ไหนมะ นี่ เราบินล่อมาป้อมปืน ถ้าไม่ล่อป้อมปืนก็เข้าบ้านได้เลยอะ ผมจะล่อมาป้อมปืน ดูป้อมปืนจะยิงไหม ป้อมไม่ยิง ป้อมไม่ยิงก็เข้าบ้าน เข้าบ้านมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว เนี่ย เห็นว่าบาเรียก็จะกั้นเอาไว้ กั้นเอาไว้ คราวนี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว บาเรียก็จะกันเอาไว้ มันเข้าบาเรียมาไม่ได้ เดี๋ยวสักพักมันก็ไปของมันเอง ปล่อยมันเลย แล้วก็ไข่มาเก็บในตู้เย็นเนี่ย เราจะฟักต่ออะไรยังไงก็แล้วแต่ ง่ายๆเลย บาเรียในอีเลเมนต์อย่าให้ขาดนะ เคล็ดลับง่ายๆนะ ยิงเข้ามาก็ไม่มีผลอะไร บาเรียเรากันอยู่ บาเรียเราเป็นแสนไม่แตกอ่ะ เนี่ย 250,000 เนี่ย นะครับ ไปทำกันเลย ง่ายๆอะ สร้างบ้านยิ่งใกล้ยิ่งดีเนี่ย บินออกมาแป๊บเดียวเอาได้เลย ไม่ยากเลย โอเคนะครับ ลองไปทำกัน ครับ สวัสดีครับ